ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ ผสมปูนยาแนวก่อนนะคะ
โอ้ยทำจะเอาจะแตกเลย
เอาไปอยู่นะ
ได้เลย
อันนี้มันออกมาก่อนแล้วเราว่าที่น้องเขานี่สลับหมดเลย
เอาไม่เกิดแล้ว อะไร
เอาได้แล้วมั้ง
รองเท้าขาดอยู่บ่
แกบอกว่าแกเตรียมแล้วนะ
เตรียมเราอยู่สายทานเราด้วย
บอกแกไปไหว้นั่นอยู่ก็มีรองเท้าตาม ไหว้ตาม
เยอะยาถา ยากันหนีก็แล้วจะเถื่อ
อะไรยังไง
ใช่อันนั้นหรือเปล่า ไอ้สีดำนั้นหรือเปล่า ภาษา ใช่รองเท้าสีดำหรือเปล่า
เออใช่หลานพูดกำลังยางมาอาม่าเกิบนั่น
ไหน
เกิบ
เกิบ
เกิดให้หยัง
ไว้
เอา
มายาแนวตัว
พระเจ้าปากไว้บักหลาย
เดี๋ยวล้างก่อนแม่ให้มันเปียกๆก่อน
เอา
อ่างผู้
ฮะ
อยู่อ่าง
เอาแม่
เอาภาษาผสมตรงนี้แหละ
เดี๋ยว หอนเอ๊ะหอนเอ๊ะ อยากบ่
โอ
คือ้ทือตา
เบิ่งซื่อ
มันผสมง่ายเนาะ มันเหมือนเล่นแป้ง จะทำ
เอาลงมา เดินมา
โอ้นั่นเดเกอร์เพนแล้ว
เห็นเกือบยัง
นั่น อาที่ปาดแล้วอยู่ไสสะ
เห็นแล้วบอก
มีมีดอยู่บ่หั่นโคโลอยู่หั่น
ฮันเมในถุงฮันเมบอกว่าป้าที่บ้านละปาดไว้แล้วเม
บ่
เพื่อนพักไว้แล้วเนาะ
บ่โอ้
เรียบร้อย
เยอะแยะเลย
นั่น
เอาภาษา
เอารุ่นนี้เลยเหรอ
เอาไหม
เรียบร้อยลุยแล้ว
เอาฝากนี่
ฝากหยังล่ะ
ฝากโทรศัพท์ไปก่อน
ขึ้นบ่ได้ซั่นบ่
แล้วก็อุ้มคอยขึ้นนะ
ไป เบิ่งได้ไหม ไผสิอุ้มไผแล้วเอ้าเอ้า
คนที่ทำไม่เป็นก็
มันคือเงี่ยงข้างดึงเอ็น
นะ
คนที่ทำไม่เป็นก็ลอง
คากล้องเพิ่น
หาวิธีทำดู
เอาไปที่ทำงานไปที่ก่อนเลย
ฮะ
เอาไปที่ก่อน เอาไปที่ก่อน
มันบ่ทันได้แล้วบ่แม่นบ่คะเนี่ย ทางนี่ปูกระเบื้องทันได้แล้วอยู่ เบิ่งก่อนมาที่ยังบ่อันนั้น
ตอนนี้แนวกระเบื้องแล้วนะคะตอนนี้ เราทำการทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะ
เก้าค่ะ
นำทีมโดย
ฮะ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ภาษานะ
เอา
กะเฮ็ด
จาก
ไผของมีของอันนั้น
หาเฮ็ดไป
ผู้เชี่ยวชาญเนาะเพราะว่าลุงเสือก็เป็นช่างนะ
แล้ว
จะมาผู้เดียวบ่จะเอามาอันเดียวบ่
เจ้าคือบ่หันโทรศัพท์ไปทางพุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับนาแฟมิลี่นะคะ
มันหนาไม่หนามันไม่เกี่ยวก็ได้
บาทนี้
ฮะ
ก็เคยยาแนวกระเบื้องไหม
ก็เคยได้เฮ็ดอยู่
โอ้ย
ไอ้ด้านก้นขึ้นบ่
โอ้
โพดโพดแล้ว ก้นใหญ่ขึ้นยาก
อ่า
บ่แล้วเจ้าคือบ่ถ้าครับก็คือหันดากใส่กล้องค่ะมันเจ้าคือบ่พากันมาตั้งทางพี่
มัน มันก้นใหญ่หรอก มันอ้วน
นอก
เออก็หันหน้ามาทั้งพี่แม่เออ
หันมาทางพี่บ่ได้แล้ว
เออต้องหันหน้าเลย
มันก็ต้องหันไปทางพุ่นก็ตู้ตู้ตู้ไปพุ่นหรอวะกระตู้
นะ
ลูกเมียคิดเองเดี๋ยวก็เรียกแล้วก็หัว
อันนี้ก็ได้ต้มสองคู่แล้วก็อยู่น้ำกัน
ก็มาตีคนละสองคู่นะต่อกันนี่
แล้วค่อยสิให้กำลังใจทุกคน
น้ำกัน
อืม
สินั่งให้กำลังใจบ่
บ่ค่อยสิย่าง
บ่
เดินแบบอยู่นี่ละ
เออเดินแบบบ่
อืม
นี่ปุ๊รู้จักขึ้นทางเสาไม่ต้องขึ้นทางบันไดน่ะ
คน โอ้ยของเจ้านั่น่
นี
เห็นเนาะ
รู้จักขึ้นทางเสาเลย
นั่นแหละขึ้นบอกคือประตูนั่นแหละเจ้าค่ะ
ค่ะ
ก็นี่เด็กเขาตั้งร่องมันอยู่ แต่ว่าหมู่หันดากที่พ้องแพงดากใหญ่บังเบิด
เอ้ากล้องก็อยู่นี้เลย
ก็หันดากทางหมู่บาดนี้
โอ้ยเนาะ
แพงดากใหญ่บาดนี้บังเบิดเลย
รับรองกล้องพระเจ้าเห็นดากคอยปังเลย
ดากอาเลียนแล้ว
ป้าสาตัวน้อยฮอดบ่เห็น
ดากบักใหญ่หนึ่งเว้ยบังเบิดก็ยังว่าอยู่
กล้องคอย
<laughs>
สิเห็นบ่
หันมาทางนี้
อ่ะดูเด้อดูเด้อประดา
ฮะ เออดูอยู่นี่
อืม
เห็นเบิดทุกคนอยู่
จ้า
เอาไป
ภาษาเจ้าก็จะเห็นเร็วเลยมี
เอาไปเฮ็ดซ่าเฮ็ดหยัง
มวยก็เห็นแต่มันงามๆเอาจะ3-4
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่นี่มันสิแล้วจักเทื่อบ่
คลิปอย่าแนวเลย
สิเลย
ไผสิเบิ่ง
สิเลย เกือบเอาสิเลย
โอ้อยู่อ่างคน
เปิดเบิ่งคลิปใดก็ย่าแนวบ่คลิปใดก็ย่าแนวอยู่หั่นบ่
เออ อย่าเบิดมือก็ได้
เรื่องก็เด้อ เรื่องก็เด้อ แล้วบางดากใหญ่นะเด้อ เฮ้ยเบิ่งดากใหญ่เด้อเด้อ มันก็เดินไป
ไปล่องไหนไปล่องไหนจะกระเบิดถึงเหตุเลย
มัน เลย จะไปเทื่อละล่องเทื่อละช่องตัวมันก็สิหลงละไปทั่วทีบหลายนะ เขาสิถามหาผู้ใดยาลองนี่
บอกก็บอกภาษาแล้วแหล้ว
ว้าย
ผมก็มาสิบอกผู้เจ้าของเนาะ
บ้า
ถ้าได้ข่าวว่าอ้าคือเหตุงามเนี่ยโอ้ยกูเท่
ของคอยติ อย่าลืมเด้อขอบนอกมันนี่มันคืออันนั้นได้ เห็น
เอาคือเอาสีแดง
ถ้างามผู้ใดเฮ็ดถ้างาม
สูตรใส
ฮะ
แต่มันงามผู้ใดเฮ็ด
งามคำงามกับคอย
สีขาวเขาก็เอาสีขาวเหรอวะ อะไรได้ล่ะ ผู้บักใหญ่น่ะไปนั่งบังเฮาเบิดเอาโลด เห็นแต่ดากเพิ่นน่ะบ่เห็นหยังบาดนี้ โอ้ย
คลิปนี้เรื่องดากทั้งนั้น
<laughs> เห็นว่าเจ้าของดากใหญ่ก็ได้
โอ้ยข่อยเฮ็ดจังไหนดอกเปื้อน
โอ้ ย
เอาแล้วมีคน
มือหมด
ปลาดาก็ได้
ไม่เป็นหนึ่งคนนะ
ไว้ไว้ไว้เห็นตัวลูกคำน้ำลืม
ช่วยไว้ไว้จังไดพุ่นน่ะมันติดมือเบิดล่ะพุ่น
โหดตัวก็คือเอาอันน้อยจ้ะ
วันนี้ข่อยก็สิกิ้งแล้วเด้อ
กินเลย
ผู้
เบิ่ง
เขาเล็บข่อยเบิดพุ่นน่ะ
โพูน ตายบาดนี้ <laughs> เป็นอะไรละบาดนี้
นั่นล่ะเขาเล็บเบิดเลยบาดนี้
เล็บสวยๆดิ
ข่อยบอกแล้วว่าอย่าหาหัดเขาลิบ
เมื่อเช้า เมื่อเช้าคือจังดำปื้อๆอยู่เลย
ที่ดินเขาเต็มปลออยู่มือเช้าอัน
เล็บนางดำดำปื้อๆ
ไปลกหญ้าเลย หมุนอยู่ในป่าหญ้านั่น
อย่าลืมทำความมันเด้
เช็ดอันนี้ออกด้วยเดี๋ยวมัน
อ
เจ้าก็เก็บหันข่อยสิเลาะอยู่นี้
เนี่ยโอ้ย ดาเช็ดออกเลยเออเช็ดเช็ดเช็ดเออนั่นแหละพอนี้เสร็จก็เอาออกเลย
เดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวเอาฟองน้ำชุบน้ำมาเช็ดออก
นี่พอใส่รองนี้ป้าดานี่พอใส่นี้แล้วก็เก็บนี้เลย
ขูดออกบางๆเด้ออย่าเฮ็ดหนาเด้อ
นี่ นี่อย่างเงี้ยเก็บอย่างนี้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย มาแล้วอาจารย์มาแอบส่องดูแล้วตอนนี้
สวย
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาจะเอาอันใหม่ก่อนเด้อมันน้อยโพด เขาเล็บข่อยเบิด
เนี่ยจะไม่ปัดมันจะแห้งแล้วประดาน จะไม่ปัดนี่
ค่อยๆเลยปุ๊
มันยากมันเจ็บ
ยามันเจ็บ
มันก็ไม่ลงไปข้างเล็กมันลงข้างล่างเลย
เอาข่อยก็กดอยู่
ใส่หลายๆอุ้ยหลายๆ
กดมันกดมันนะ
ทำเบาไปถ้ากลัวมันเลอะอย่างนี้ทำอย่างนี้ แล้วปาดเข้าไปเนี่ยนะ
ปาดเข้าลึกๆบ่
เออกดมันลึกๆไม่ต้องกลัวว่ามันเจ็บ
ปาดซ้ายปาดขวาอย่างนี้
แล้วก็ปาดออก
ปาดความยาวนี้ ลงไปนี้ แล้วก็ปาดยาวนี้ทำความสะอาดอย่างนี้นะ
จากแล้วบ่ มากินข้าวคือบ่เห็นได้บอก
ปาดอย่างนี้
คือ
ซ้ายขวาอย่างนี้นะ แล้วก็รีดให้มัน
ภาษา
แล้วก็ต้องปาดลงไปเยอะเลย
เกิดมานะเขาได้ป้อนซะก่อนใดจังได้กินเป็นน่ะ
กดลงไปเนี่ย
เออ
เออเออ เอออย่าละอย่าละอย่าละ
มากินข้าวคือแซ่บแท้
ป้ายเหมือนป้ายแป้งปัดหน้าป้าดานั่นแหละ
อืม
ตรงไหนมันไม่มีแป้งก็โปะลงไปยัดลงไป ให้มันหนาๆใส่ป้ายหลายๆกินเป่ามาลง
โอ้ยเก็บออกก่อนเลย
ป้ายหลายๆ
โอ้ยนั่งเห็ดกระไดตัวนี้
ก็ได้ตัว
เออ
ป้ายทั้งสั่นก่อน
จังไหน ตอนอาเขาไปจนเต็มหูปลอไปเลย
ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ปาดเงา ไอ้เงี้ยมันต้องให้มันให้สะอาดเข้าใจไหม ป้ายนี่ ซ้ายทีขวาทีก่อนแล้วก็กวาดยาว ถ้ามันเข้าไปข้างในไหมมันจะเข้าซ้ายขวาเนี่ยแหละก็ปาดให้มันสะอาดอย่ามันแห้งเนี่ย
ร่องมันสวยงาม
ไอ้เงี้ยอย่ามันแห้งเข้าใจไหม
จ้า
ที่เราปาดเพราะอะไรเพราะต้องการทำความสะอาดง่ายเนี่ยเข้าใจไหมนี่
ขอหวยเฮ็ดเลย
เนี่ยเราเลอะเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยถ้ามันสะอาดอย่างเงี้ยมันสะอาดเข้าใจไหม
จ้า
เนี่ยมันไม่สะอาดเงี้ยเนี่ยนี่ ปดามาทำภาษาทำเนี่ย เรียกว่ารีบไปมันไม่สะอาดนะ ทำความสะอาดไปในตัวก็คืออย่างนี้นี่
เฮ็ด
แล้วเก็บทำความสะอาดด้วยหมายถึงว่าปาดยาวเนี่ยไหมเนี่ยที่เรากวาดนี้คือทำความสะอาดมันเข้าใจไหมก่อนที่กาวมันจะแห้งมันเป็นกาว
ค่ะ
อย่างเงี้ยเรามาถูอีกใช่ไหมหลังอีก ถ้าถูมากก็ไปโดนตัวนี้ก็แห้งอีก หลุดอีก ผู้ทำที่ไหนอยู่
โอ้
โอ้
โอ้ยข้อยก็บ่เฮ็ดงามคือหน้าข้อยแล้ว โทรศัพท์น่ะไปหาหับลูกไป ลูกแล้วล่ะบ่ ไป เล็กน้อย
ไปโรงเรียนอีกบ่
ไปรับใบลูก
ครับลูก
น่ะ ลอตเตอรี่
โอเคครับเดี๋ยวพ่อไปรับครับ
ถูกลอตเตอรี่แล้วแต่ปุ๊เลย
อันนี้ยืนไปยืนอยู่ตารางมันจะสบายเลย ออกนอกมันก็ เอาไปยาตาราง ยืนก็ได้มันถูกทาง
ไม่ต้องรีบเด้อค่อยๆทำให้มันสะอาดให้มันเรียบเด้อมันอย่าให้มันร่อนไวเด้อ
จะกลับมาเขาอีกแล้ว
ค่อยๆปาดลงค่อยๆน่ะหลายคนน่ะเสร็จไวหรอก
อืม
ผมไม่เกินวันนี้หรอกเสร็จอยู่
โอ้คอยอยู่แต่ที่เดิมนี่คอยยังไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้
อืม
บาทตัวนี้
เพราะว่าเพราะ คอยทำแบบเนียนไง
ของใครล่ะ ของประดาหรือของปุ๊บัดนี้
ของกระดา
มาเด้อ
ต้องคอยอีกแล้ว
จักแล้วก็สิของเจ้าล่ะวะ
อืมก็บอกไม่ต้องรีบหมอไม่ต้องรีบค่อยๆทำไป จ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มีเน็ตลงคลิปอยู่บ่ล่ะ
มันบ่แห้งบ่
ฮะ
มันบ่แห้ง
โอ้ยมันจะแห้งไหวมันก็แล้ว
อ่ะมันก็แห้งแล้วเนาะ
บ่แม่นในคู่นี่มันบ่แห้งบ่
ยังเอาน้ำโกนได้อีก
บ่ทันได้แห้งไวปานนั้นดอก
เออ
บ่
แมนมาลงคลิปซะก่อนนะ โอ้
แล้วเออ เราจึงว่าคอยทาย
ให้เช็ดแน่
เราไม่เขาดีนะ
เช็ดยังเขาก็เช็ดเสื้อข่อยอยู่ดิ
ให้เช็ดน้ำแน่
วันนั้นเขารู้อยู่
ผู้ใดมีเสือเช็ดไม้เช็ดน้ำแน่
พอปากพอเจ้าบ่ใส่เสื้อ
เอ้า
แม่เบี้ยง่าย
มีเน็ตน้ำเขาอยู่บ่
แม่ยังไม่ว่างยังเบี้ยอยู่ เดี๋ยวแนว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
มันนะ
โอ้ยมาพักเพิ่น
หากินข้าวที่อื่นนะเขาดีไปเลยกินก็หากิน
ง่าย เด้อค่ะเด้อ
เสียงแก๊กๆนี่ไม่เป็นไรเนาะ
เดี๋ยวอีแม่เด็กก่อน
เราช่วยลุงช่างไป
นะภาษาเนาะ
โอเค
ออฟฟิศ
ภาษา
นะคะเรา
ฮะ
แก๊สแก๊สแก๊สนี่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ก็ยาแนวช่วยกันนะคะ
หืม ของช่วยลุงช่าง
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ลุงบอกว่าไม่ต้องรีบค่อยๆทำ
อืมแล้วก็ตัด
ยาแนวกระเบื้องบ้านแม่อ้วน
เราก็ขออนุญาต FC มาลงคลิปก่อนละกันอัปเดตล่าสุด
ไม่ได้จะต้องย่อขาลง
มันสูงโพดป่ะ
สูงกันแล้วเจ้ากระเบิง
เออ นู่นตั้งไปทางไอ้ปุ๊น่ะนะไม่ต้องมาตั้งตรงที่เราทำเนี่ย
นี่ตั้งทางคอยนี่แล้วก็ส่องไปคุณเจ้าสิมา ขวางงานให้อะไร
อย่ามาตั้งตรงที่เขาเฮ็ด
เจ้า ทายอยู่เลย
ไม่ได้ใช่เขาลงแล้วช่วงนี้หยาเลย